สวัสดีพี่น้อง FC ช่องรถไถสายหวานครับ แล้วก็สวัสดีพี่น้องชาวยูทูบนะครับ มื้อนี้หน้างานปั่นครับ L5018 ครับ ขับโดยไอ้หมีสลักหายครับ ฉายานี่เพิ่นให้เจ้าของเองนะครับ อ้ายหมีสลักหายเพิ่นนะครับ ไฮ่สิเอิ้นว่าไฮ่หยัง ไฮ่อาถรรพ์บ่ ไปยามใดได้เรื่องทุกเทื่อครับนั่น ไฮ่ใหญ่ๆ ข้ามไปทางพุ้นนี่ครับ ไฮ่นี่ใกล้ๆ กันนี่ล่ะ แต่ว่ามีอันนี้คั่นอยู่นี่ นาเขียวๆ นี่คั่นอยู่ สลักหลุดหายครับ โอ้ย คักหลาย หาบ่เห็น ได้เอาคนเอิ้นคนมาอีกสองคนครับ มายกซอย เป็นยกสามคน ผมคนที่สี่ก็ซอยจับหน่อยหนึ่งนะครับ เพิ่นบัดแล้วเพิ่นเลยว่า โอ้ย ฉายานี้ไม่ได้มาง่ายๆ ว่าซั่น หมีสลักหายเพิ่นว่า โอ้ คือปีนขึ้นไปคัก ตัวนี้เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าครับ ไฮ่นี่ ฝั่งนี้มีสามไฮ่นะครับ ฝั่งนี้มีสามไฮ่ ตัวนี้น้อยกว่าหมู่นะครับ เคยเป็นห้า เคยเป็นห้าครับ แต่ว่าปรับให้เป็นสามนะครับ ไฮ่นี่กับไฮ่ติดกันนี่ขนาดส่ำเก่าครับ เฮาไปเปลี่ยนตัวเทิงพุ้นนะครับ สามเป็นหนึ่งอยู่เทิงพุ้นนะครับ ไฮ่ติดทาง ฝนตกครับ มื้อนี้ ฝนตกหากะเซานะครับ เวลาตอนนี้ก็บ่าย 3 ครึ่งครับ เกือบบ่าย 4 โมงแล้วล่ะนะครับ แต่มีหากะเซากินข้าวกินน้ำ ว่างหั้นผ่าฝนเลย ทางเฒ่าแม่โบกมือให้เซาซะก่อน ย้านฟ้านะครับ แต่ว่าไอ้หมีดันจนแล้วนะครับ ฝั่งของลุง ฝั่งเซาของลุงนะครับ ดันจนแล้ว
ไหล ไหล ไหล
เสียวเยอะแน่ มุมนี้ โอ้ย ลื่นไปเลย งานเข้าแล้ว งานเข้าแล้ว บาด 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 บอไปเลย ยาวเลย เอาแล้วครับ นี่แหละครับ หน้าถ้ำ ส่งไปเลยบ่ โอ้ ปีน หลังดัน โอ้ แจนี่บ่น่าเข้าครับ ไม่น่านะครับ โอ้ย เกือบเป็นเรื่อง อ้าย เหลือสร้างมันเถาะหัวหน้า แจนี่ ข้องแรกนะครับ มันสิอัดเข้ากับคันแท ระวังยากแน่ มื้อเช้านี่ทีมหว่านมาแล้วนะครับ ทีมหว่านหว่านแล้วแต่เช้า แต่ว่ารถมาได้ช่วงประมาณเกือบ 4 โมงครับ นี่มาฮอดไฮ่นี่เกือบ 4 โมง โอ้ หวาดเสียว แต่ว่าเอาตัวรอดได้ อ้ายหมีเอาตัวรอดได้ครับ ว่าหั่น แจนี่บ่ต้องใกล้มันดอก มื้อนี้เฮาอยู่นาอาลองครับ นาอาลองที่มีโครงการนะครับ แก้ปัญหาน้ำท่วมซ้ำซากครับ ลอกตรงกลางนะครับ ให้ขนาดใหญ่ ให้รับน้ำได้หลายขึ้นนะครับ แล้วก็มีประตูปิดลัดน้ำนำว่าซั่น เขาเอิ้นว่าประตูอิหยังดอกนะครับ จื่อบ่ได้ โครงการ 8 หลักครับตัวนี้ งบประมาณ 8 หลักว่าซั่นนะครับ อาจสิแล้วพู้นแล้ว เดือนสิงหาพู้นนะครับ มื้อนี้ 12 พฤษภานะครับ เพิ่งรุ่นนายกแล้วนะครับ โชคดีหลายอยู่นะครับ บ่จมหม่องนี้ ตรงข้างหลังนี่ก็เป็นหม่องที่รถขุดนะครับ มาม้างกอไผ่นะครับ คราวเดียว มัดเอาร่วมกันนะครับ เอากดๆ ร่วมกันนะครับ คือจั่งพลังมันหลายหลายนะครับ รถจก ขูดๆ ถากๆ ไป กอไผ่ก็ออกนะครับ ที่เฮาลงไว้คลิปก่อนหน้านี้ประมาณอาทิตย์หนึ่งนะครับ ผ่ากลางแล้ว เก็บขอบได้สองสามรอบแล้วก็ผ่ากลางครับบาดนี้ สูตรเพิ่น เวียนซ้ายตลอดบ่ ปั๊บ ออกซ้าย คอย เก็บนำมุม ฟ้ายังฮ้องอยู่ครับ หลังจากฝนตก ฝนตกอยู่ประมาณเกือบชั่วโมงหนึ่งนะครับ ว่าหั่น ก็จั่งว่าดินนี่แฮงหวาดเสียวอยู่นะครับ มันสิเละนะครับ ดินเหนียว แต่ว่าก็ถือว่าปั่นง่ายอยู่ส่ำนี่นะครับ คันแล่นเก็บขอบแล้ว แต่ว่าก็ต้องระวังขอบนะครับ ต่อเป็น ซ้ายยาวๆ ส่วนนาเซาแล้วไปแล้วนะครับ ของท่งนี้ นาเซาท่งนี้แล้วเบิดละนะครับ แน่ แน่ ยังสิโลมอยู่ ไป นกเอี้ยงก็ยังมาครับ งานปั่นก็มา ไถก็มานะครับ นกเอี้ยงนี่ ฮึบ ฮึบ เริ่มโคโลคิเลแล้วบ่บาดนี้ โอ้ สับ ปั่นได้อยู่ สับได้อยู่ครับ ว่าแต่เก็บขอบได้ก็บ่โดนครับ เรียบแล้ว เดี๋ยวเพิ่นสิซ้ำหม่องใดบ่ บ่น่าซ้ำนะครับ เท่าที่แนมเบิ่ง เพราะว่าท่งนี่เคยมีประวัติครับ ให้คนมาปั่น เฮ็ดทีแรกนั่น ปั่นเรียบแป้เลย เรียบไปเลย เป็นทางลาดยางไปเลยนะครับ ข้าวบ่เกิด <laughs> เนี่ยครับ ท่งนี่ล่ะ บัดหาเฮ็ดในปีนั้นล่ะ เฮ็ดใหม่หว่านใหม่ ได้ผู้หนึ่งมา บ่เคยปั่น แล้วก็ไปยืมโรตารี่หมู่มา ปั่นเทื่อแรกในชีวิตเด้อว่าซั่น โคโลเคเลนะครับ ผลก็คือปั่นแบบโคโลเคเลเกิดดีว่าซั่น โอ้ย นะครับ จั่งว่าได้เว้าฮอดบ่เซา ถ้าเรียบแฮงก็เรียบเป็นแป้งเลย มันบ่เกิดนะครับ อยู่ท่งนี่แหละครับ แต่ว่าบ่แม่นไฮ่นี่นะครับ ครับ ส่วนโตผมก็นาลุงนะครับ นาที่เฮาเช่าที่มาหว่างหั้นนี่ สรุปคือผมก็ปั่นเป็นแป้งคือกัน <laughs> ปั่นแบบละเอียดเป็นแป้งเลย มันเป็นทรายแก่แดนะครับ ปั่นเป็นแป้งแน่นๆเลยนะ ปั่นแบบละเอียดแบบแน่นไปเลย สรุปข้าวบ่เกิด ได้ฟ้าวเอาอันข้าวโพดมาปลูก <laughs> จากนั้นผมก็เลยบ่ปั่นอีกเลยครับ เพราะว่าปั่นแบบตั้งใจแบบเรียบแล้ว ข้าวบ่เกิดนะครับ บ่ได้ผล ก็เลยบ่เลย บ่ขับนะครับ ไปเอาตัวเทิงพุ้น มันอยากสูงแน่ ถมหลุมแล้วนะครับ สิมีฮูน้ำออกอยู่ทางนั้น นี่ วังหน้ารถนี่นะครับ นี่ ตอนนี้ล่ะ ไอ้หมีแล้วก็ตอนไถแล้วก็ถมไปนำนะครับ น้ำมันสิลัดออกทางพุ้น โทอยู่ทางนั้นนะครับ ข้างวังกอไผ่ข้างหลังนั่น มันหาทางลัดออกนะครับ คันแทบ่ใหญ่มันออกเลย เซาะออกคราวเดียวนะครับ ปีนี้ถมแล้วอยู่บ่นะครับ เดี๋ยวเฮามาเบิ่งอีกยามข้าวใหญ่แล้วนะครับ น่ะ ซ้ำอีกจักหน่อย เพราะว่ามันต้องมาเก็บหม่องนี้อีกสองคลองนะครับ หม่องใดละเอียดแฮงแล้วก็บ่ไปนะครับ ย้านข้าวบ่เกิด แต่ว่าสำหรับไฮ่ที่ปั่นไปก่อนนี่นะครับ อยู่ด้านหลังนี่ เดี๋ยวเราเอากล้องไปหน่อยหนึ่ง เขียวแล้วนะครับ ตอนนี้ประมาณเกือบคืบแล้วนะครับ เขียวพืดแล้ว นี่นะครับ เขียวไปแล้ว ตัวนี้น้ำ เป็นทางน้ำผ่านครับ มันสิลงนี่เบิด มันก็เลยขังนะครับ ระบายบ่ทันออก แต่ว่าส่วนที่เหลือนี่ หม่องนี้แฮงโคโลเคเลซ้ำหัวนี่นะครับ สับมาได้เหลือก้อนส่ำกำปั้นนะครับนี่ แถวนี้ตอนปั่นนี่ สามรอบสี่รอบ งั้นจั่งได้ส่ำนี้นะครับ เฮ็ดยากจักหน่อย เอาฝั่งนี้นำแน่ เปิด กะอย่างที่เรียนไปแต่ก่อนหน้านะครับ เฮาเปลี่ยนแข้วครับปีนี้ แข้วก็เลยอันนี้แน่ เก็บอีกข้องหนึ่งข้างๆ กัน ยังเป็นโนนหน่อยหนึ่ง เรียบร้อย อืด นี่พ่อใหญ่สวยก็อยู่พุ้นครับ ย่างอยู่พุ้น ใกล้ๆ ใกล้ๆ อันนั้น คันห้วยอาล่องครับ พุ้น เก็บเข้าไปอีกจักหน่อย หักอีก หักอีก หม่องเป็นคูนี่ เออ นี่ เพียงกันปานหยังบัดนี่ ขวาออกจักหน่อยแหน่ ตีโค้ง หวาดเสียวหม่องเดียวครับไฮ่นี่ หวาดเสียวหม่องแจนี่นะครับ หม่องเฮานั่งอยู่นี่ เกือบไปครับว่างั้น เกือบแก้ปัญหาบ่ได้ เยื้องหน้าเยื้องหลังครับ ปีน มันหักเลี้ยวแล้วมันบ่เลี้ยวเลยนะครับ มันตรงไปเลย มันมื่นตลาดไปเลยนะครับ ไคอยู่ปีนขึ้นเทิงพี้ได้ โชคดีละหลายอยู่นะครับ คันซั่นก็เรียบร้อย แต่ว่าไฮ่นี่ก็ยังบ่สู้ไฮ่นี่นะครับ เดี๋ยวเฮาเบิ่ง ไฮ่นี่ไถก็ยากกว่าหมู่แน่นะครับ เพิ่นว่าดินทาม เพิ่นว่า คันบ่ถืกน้ำก็แข็ง ถืกน้ำมาแน่ หลายโพดหน่อยหนึ่งก็เหนียวบาดนะครับ งานปั่นของอ้ายหมีครับ นาอาลองก็ประมาณนี้ ไฮ่ที่แรกนะครับ ของนานี่ บ่แม่นนาเช่านะครับ ออกเลยบ่ มา เรียบร้อยครับ
โอ้ย ไปหน้าสิครับ ไป
<laughs> ยกขึ้นอีกเนี่ย มันสิปั่นคันแท้ อ่ะ โอเคครับ เฮาจบวิดีโอนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่รับชมมาฮอดตรงนี้นะครับ สำหรับนาอาลองนะครับ ไฮ่หนึ่งก็ประมาณนี้นะครับ เป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าก็ใช้เวลาประมาณ 15 นาที 17 นาทีนะครับ ขอบคุณที่ติดตามชมมาฮอดหม่องนี้นะครับ เบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ ขอบคุณผู้ที่กดติดตามแล้วนะครับ ผู้ใดเบิ่งแล้วบ่ทันติดตามก็ขอให้กดให้นำแน่นะครับ นี่เฮาหว่านทีแรกนะครับ มันเขียวไปแล้วนะครับ ไฮ่นี่ อ่ะ อำลาพาจากไปเพียงเท่านี้ครับ ฝากกดติดตามให้นำครับ สวัสดีครับ